วันจันทร์ได้เจ้าหญิงถ้วย โอ้โห ผู้หญิงขาวเหลืองรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ Mix Happiness มีงานเลี้ยงฉลอง แสดงว่ามีข่าวดี เช่นอาจจะมีบุตร อาจจะได้งาน อาจจะเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าทำธุรกิจลงทุนแล้วสำเร็จดีได้รับผลตอบแทนมากอย่างนี้อันนี้สบายไปละสำหรับช่วงนี้การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น การลงทุนเกี่ยวกับทอง ดูแลกันนิดนึง แต่คุณที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ Mix Happiness ประสบความสำเร็จที่ดีนะฮะ Devil ปลายสัปดาห์ต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร และเกี่ยวกับเรื่องของสายตาด้วยนะครับ มีโอกาสสวดอิรชาคตะรสาทั้งหมด 15 จบนะครับ แล้วก็การบริจาคให้กับเด็กพิการนะครับ เด็กพิการจะเป็นพิการทางด้านไหนก็ตาม อย่างที่ผ่านมานะครับ ก็ทางมูลที่ ช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะฮะก็ทำร้านกาแฟเคยเห็นไหม แล้วก็ทางเด็กก็ได้ไปชง อย่างเนี้ยเราก็สามารถไปอุดหนุนได้ อันนี้ก็เป็นการช่วยทั้งทางตรงและทางอ้อมเหมือนกันนะครับ อันนี้คือวันจันทร์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง